สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่นาก็พาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมาถวายสังฆทานกับพี่นานะคะ ก็ถ้ำแก้วนะคะเป็นถ้ำที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านพี่นาเท่าไหร่นักนะคะมีหลวงตาจำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะพี่นามาเจอก็เพราะว่าพี่นามาตัดกฐินแถวนี้นะคะ วันนี้ก็เลยนำสังฆทานนะคะมาถวายท่านแล้วก็ พาชมบรรยากาศของถ้ำแก้วนะคะซึ่งเป็นถ้ำ
ไปไปรับรถ
ธรรมชาติมากๆเลยค่ะยังคงความสวยงามยังมีให้เห็นเนาะแล้วก็
จอดรถไปตรงนู้น
ถวายสังฆทานพร้อมกัน
ซื้อข้าวสารมาให้หลวงตาไว้หุง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้สุนัขจรจัดแถวๆนี้ได้กินกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจถวายสังฆทานพร้อมกันอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สังฆวริยานานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งสังฆทาน
กับทั้งสังฆทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอจงรับ
ขอจงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
กรวดน้ำน้ำมา
จับแม่
ว่าตามกันจะเพิ่งหยดน้ำนะ
อย่าเพิ่งหยดนะ
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้กับคุณบิดามารดา
ให้กับคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งผู้มีพระคุณ
ตลอดทั้งผู้มีพระคุณ
เทพเทวา
เทพเทวา
เทวาอารักษ์
เทวาอารักษ์
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ตาราศี
ตาราศี
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
พระภูมิชัยมงคล
พระภูมิชัยมงคล
ที่ก็อยู่อาศัย
ที่ข้าอยู่อาศัย
ที่ทำมาหากิน
ที่ทำมาหากิน
ที่ไร่ที่นา
ที่ไร่ที่นา
ตลอดทั้ง
ตลอดทั้ง
ดวงวิญญาณทุกดวง
ดวงวิญญาณทั้งดวง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ที่มีความผูกพัน
ที่มีความผูกพัน
ต่อกันก็ดี
ต่อกันก็ดี
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญนี้
ส่วนบุญนี้
ขอให้แม่พระธรณี
ขอให้แม่พระธรณีแม่พระคงคา
แม่พระคงคา แม่โพสพ
แม่พระโพสพ
แม่ยมราช
พระเทมราช
ท่านพระนางสีขอพระเสิ่งมาจะเป็นเป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
และได้โมทนาทาน
และได้โมทนาทาน
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้
ขอให้มีความสุขกายสุขใจ
ขอให้มีความสุขกายสุขใจ
ขอให้มีอำนาจวาสนา
ขอให้มีอำนาจวาสนา
ขอให้มีบารมี
ขอให้มีบารมี
ขอให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ขอให้มีทรัพย์สินเงินทอง
มหาศาล
มหาศาล
ทำการงานอันใด
ทำการงานอันใด
ขอให้จงสำเร็จ
ขอจงสำเร็จ
สมความมุ่งมา่
สมความมุ่งมั่น
ปรารถนา
ปรารถนา
ขอจงอย่าตาย
ขอจงอย่าตาย
ไปตามระหว่างอายุไข
ไปตามระหว่าง
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ กรวดน้ำ โจติละโย เววันวันสังกโลโกติสังกตุมาเตภวันวันตรายโย เย สุโนภวะ อาทนาติอริยสัจจาพุทธาจายิโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สา
พุทธสังวิสังติโมนาธรรมะสังวิโมนาสังติสังฆสังวิโมสังมาแบบนี้ยกผู้ชายมาแบบมือดิ
ธุค่ะ สาธุค่ะ
ครับ
พุทธังมาเกิดเปิดบารมีธรรมะมาเกิดเปิดบารมีสังฆมาเกิดเปิดบารมีพุทธังมาเกิดเปิดดวงทีธรรมะมาเกิดเปิดดวงทีสังฆมาเกิดเปิดดวงที ให้บางมีสติน้ำตาแก้วแหวนจินดาไหลมาเทมานาชัยลิติติทิลาพังนะสันติตังเลมนา รางวัลที่หนึ่งหนารางวัลที่สองหนารางวัลที่สามหนารางวัลที่สี่หนารางวัลที่ห้าหนาเลขท้ายสามตัวหนาเลขท้ายสองตัวหนาเงินล้านนะเงินสิบล้านนะนางปียังมา มายกหญิงมาก
ครับ
ฮะ มาไหม ยังแงบหลังนะ
โอ้
อ๋อ พ่ออยู่หลังพ่อหมาตามก้นหนูไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
ครับ
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน
อืม ครับ
อ่ะอันนี้หลวงหลวงตาคะ อันนี้ชื่อชื่อถ้ำอะไรนะที่จะไปเนี่ย
ถ้ำแหละ โอ้ทำเป็นทางเดิน
เหยงเหยง
ชื่อถ้ำอะไรครับเนี่ยฮะ ถ้ำแก้วหรือเปล่าฮะ ถ้ำแก้ว
ถ้ำแก้ว อ๋อ เคย หลวงตาพาเข้าไปชมในถ้ำแก้วนะคะทุกคน ไปเดินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห เย็นมากๆอะค่ะ
นี่
เย็นมากเลย
นี่ ขน นนกเลยครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่ง
นั่งไหว้ธรรมดา
ได้นะฮะ
จ้ะไหว้ธรรมดาค่ะ
ครับ
นั่งได้อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้นี่กด
ลมแรงเลยลมเนี่ย
เนี่ย หลวงตาปักกดนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในนี้นะคะ
โอ้
แม่ดูข้างบน
แม่
สว่างมาก โอ้โห นี่ทุกคน นี่ไง ข้างบนนู้นน่ะ นี่นะข้างบน
ไม้
ไหน
อาตมามาอยู่แรกๆนกมันทวง
สาธุค่ะ
แหมวิ่งตายไปเหมือนกัน ขอให้หลับนิดเดียว ให้หลับแล้วมันร่วงมาตูมเลยแล้วฝนก็ตกลมก็แรงเลย
โอ้โห บุญบารมี บุญบารมีของหลวงหลวงตา ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ่า
อือหือ
มีนกเขารู้ภาษา เนี่ยเขาอยู่ในเนี้ย
อ๋อ นกก็รู้ภาษา โอ้โห เย็นมากๆ
เมื่อวานคืนนี้เขามาทำความสะอาด ตายเลย ตกลงมาตาย กาดง
สาริกาดง
ข้ามข้ามแฝงข้ามแบกแบกข้างใต้
ใช่ใช่ค่ะสอน
ตามแผง ไม่เอา
เออ
ไม่มีนะ
มีอะไรคะหลวงตา
ไม่แจ้งเลยเมื่อก่อนฉันทำบันไดขึ้นไป
หลวงตาในนี้มีอะไรอีกคะเนี่ย
มีมี
โอ้โห โอ้โห สวยงามขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ ย่อตามแม่มา
ยกไว้เท่านั้นเองนะเอง
หา
แต่เมื่อก่อนทำบันไดขึ้นไปอย่างเงี้ยเลยเลี้ยวออก
แม่แม่นี่
นี่มีแค่
แม่นี่ดูสี
สาธุค่ะ หลวงปู่
ตามนครสวรรค์ก็ ไม่ ก็ ตามนครสวรรค์ก็เอามาถวาย เลย ให้ความ
ค่ะ โอ้
ต้องเป็นบันไดแล้ว
เป็นมะพร้าว
แต่อย่าเลยค่ะหลวงตา
น้องปล่อย
แล้วมะพร้าว
แต่นี่ธรรมชาติยังสวยงามนะคะ
จ้ะ
ธรรมชาติยังสวยงามค่ะ
ก่อนนี้เป็นจำวัดอยู่ตรงนี้
คนจะต้องมามาหาตา
หลวงตาคือ
มาเข้ามาบ่อยๆนะพระจะมามีอะไรมานะ
คือหลวงตาไม่ไม่ไม่มีหน้าร้อนแล้วมั้งคะ ถ้าถ้ารู้สึกร้อนก็เข้ามาในนี้
ได้
เย็นสบาย
เย็นจ้ะ
ใช่เย็นมากๆอะค่ะ
บางทีของผ้าทั้งวันแหละ
จ้ะของผ้าทั้งวันไม่ต้องเลยอากาศ
ก็เดี๋ยวอีกประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะคุยกับตาไว้เดี๋ยว
จ้ะ จ้ะ
คนเขายังยังไม่เป็น
เดี๋ยวปลดเกษียณเดี๋ยวมาทำอ่าทำบุญกับหลวงตาอีกเนาะ
ทำบุญกับหลวงตา
แล้วไม่รู้ว่ารถใครเปล่าหาห้องรถติดหลัง
ครับครับครับ
เออหา
หลวงตานี้เขาเรียกเถาวัลย์หรือเปล่าคะ
เถาวัลย์
เถาวัลย์เหรอคะเนี่ย
เถาวัลย์ใช่ไหมฮะเนี่ย
รากราก
รากรากไม้มั้ง
ลากลากไม้ลากไทร
เออน่าจะเป็นรากไทรไม่ใช่เถาวัลย์เนาะ
ลากไทร
อันนี้อันนี้บางทีก็ต้องระวังเนาะ
นี่ไม่ไม่หัก
อืมสวยงามมากเลย
แต่ แต่ต้นมันยังไม่แก่ มันเป็นไม้ขโมยนะอยู่ช่วงนี้นะ
จ้ะจ้ะ
ฝนตก
อุ้ยสวยงามมากทุกคน
ฝนตกยังไง น้ำชุกเปียกไหลโจ้เลยจุดนี้
ธรรมชาติสวยงามค่ะ
ลงมาใช่ไหม ทางทางเขาทำมาทางขึ้น
อืม
เนี่ย ทาง
อืม
ฉันคิดไว้อยู่นะว่าเออจะสร้างเป็นพระตาแก้ว แล้วองค์นะ ไว้บนนี้แหละ ไว้บนนะ เป็นจำลอง
สวยงามมากเลยค่ะ ยังยังสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ
ไว้
นี่
ตาน่าจะนอน
ถวายก็ใส่ไม่
เย็นใช่ไหม
ยามเย็น
ได้
เย็น
ใส่ไม่ได้ไม่อยาก
ไม่เย็นจริงๆนะหลวงตาเนี่ย
จ้ะ
เย็นเลยเนี่ย
ฮึบ
นอน
ฮึบฮึบ
เนี่ย
อ่า โอ้ นกจุดยากันยุงก็เหมือนรบกวนธรรมชาตินะคะ
แต่อยู่ธรรมชาติจริงๆนะแม่ใบไม้ใบอะไร
จุดยากันยุงไม่ได้
เก็บมาก่อน ในช่วงฝนเนี่ยนะ เขาเรียกกระทงลาย
โอ้เนี่ยแม่เนี่ย
กระทงลาย
ต้มใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรของหลวงตาเลย
ใหญ่ เท่าแขนเท่าขาเลยแหละ
โอ้ ย่านาง
เอาใบมันต้มหอม
ย่านางแดงหรือว่ากระทงลายค่ะ
อ่า ตากให้แห้ง
อันนี้เป็นสมุนไพรของหลวงตาเลยนะ
ตาก ตากให้แห้งแล้วก็จะมาต้มมันจะหอม
อ๋อค่ะ
อ๋อต้องตากให้แห้ง
ถ้าคนกินกาแฟก็ชงกับกาแฟกินได้
อ้า
นั่นโอ้โหสมุนไพร
มันระบายท้องได้
นั่นสมุนไพรสุดยอดมากเลย
ยอดมันก็เหมือนไอ้ รังแดงไอ้โยม
จ้ะ
โยมเคยเห็นรังแดง
ไม่เคยค่ะ
รังแดงใบมันจะใหญ่นะ คล้ายๆเนี่ยใบคล้ายๆกันเนี่ยแต่ใบใหญ่ยาว
อืมเนี่ย
แล้วก็ก็จะใหญ่
อุ้ยนี่เถาเขา
ดอกเลยเหมือนกันเลย
ในไร่เราน่าจะมีนะเนี่ยแต่เราไม่รู้จักเอง
เดียวนั่นแหละ จ้ะ เนี่ยเขาเรียกย่านางแดง
ย่านางแดงหรือว่ากระทงลาย
คนลาวเขาเรียกกระทงลาย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอ้ได้
เออ เออ
ได้รู้จักสมุนไพรอีกหนึ่งอย่างนะคะ
เออลาวคำเขาเรียก
แก้อะไรแม่
ย่านางแดงอีก
อ่าจ้ะสมุนไพร
อ่
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ วันนี้พี่นาก็มาถวายสังฆทานนะคะกับหลวงตาแล้วก็ซื้อข้าวมาให้ หลวงตาไว้สำหรับหุงให้สุนัข
โอ้
จรจัดแถวๆนี้ได้กินไปด้วยอิ่มไปด้วยเนาะก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยเนาะ
สวยงามมาก เป็นบุญตาที่ได้ชม
ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
อะไรล่ะลูก ฮะ
และพบกันใหม่นะคะ
ยายมาทำบุญ
อาจจะยาวไปนิดนึงพี่นาขอเก็บไว้ในความทรงจำเนาะ
ยายมาทำบุญลูก เออ เป็นมิตรกันนะ น่ารักมาก ๆ ค่ะ